สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเสนอ การสาธิตการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning นางสาวภักษรสิริ ศิลวัน ตำแหน่ง ครู สกรระดับอำเภอตระการพืชผล สาระทักษะความรู้พื้นฐานรายวิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องหลักการใช้ภาษา แผนการจัดการเรียนรู้ที่สามเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียน
สวัสดีค่ะ โอกาสต่างๆนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของหลักการใช้ภาษานะคะ ก่อนอื่นเรามาดูว่าหลักการใช้ภาษา อ่ะคำแรกเป็นไงเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนใครคิดว่าเป็นภาษาพูด ยกมือค่ะ อ่าคนที่ไม่ยกมือคือภาษาเขียนใช่ไหมคะเลยเอาไงดีถ้าเป็นภาษาเขียนจะต้องพูดว่า ทำอย่างไรดีผลนี้อร่อยมากส่วนมากเราจะพูดว่า ขนุนลูกนี้อร่อยจังอะไรถูกไหมคะ ถูกอ่าคู่ที่หนึ่งผ่านไปต่อไปค่ะเชิญนั่งได้ต่อไปภาษาพูดมีไหมคะ ภาษาพูดอ่าภาษาพูดเราจะพูดว่ายังไงเอ่ยถ้าเขียนเขียนว่าสักเท่าไหร่ภาษาพูดจะเป็น สักเท่าไหร่ อ้าวตอนนี้ภาษาเขียน
ไป มือไม้ ทองยอ ทองหยอง
มือ แพทย์ มากมาย อย่างไร เท่าไหร่ ทำอย่างไร เครื่องบิน กระบือ เขา ฉัน
เราก็จบในเรื่องของหลักการใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนคุณครูก็ต้องขอบคุณนักศึกษาทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณนางสุขุมานผ้าสว่างผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอตระการพืชผลคณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอตระการพืชผล อำนวยการผลิตโดย นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ดรนพเก้าวรรณสิริ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นางสาวเนตรนภาคำวงนักจัดการงานทั่วไป กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ตัดต่อคลิปโดย นางสาวโชษิตาทองสิงห์ นักวิชาการศึกษากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา